เตรียมตัวรับมือกับเขาได้เลย เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ควีนถือถ้วยนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก1เหรียญ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ พลังงานสวยมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความรัก มีความร่าเริง มีความสดใส มีความเข้มแข็ง มีความอ่อนโยนในตัวเองนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ตอนนี้เหมือนคุณอยากทำอะไร คุณอยากเริ่มต้นทำอะไร คุณมีความคาดหวังที่อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มีความกลัวที่อยู่ในใจนั่นเองนะคะ พลังงานที่เด่นชัดเหมือนมีความรัก มีความสุขกับความรัก อยากเริ่มต้นใหม่ แต่กลัว มีความกลัว กลัวเจ็บปวด กลัวเสียใจ กลัวผิดหวัง กลัวอกหัก ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น แต่อยากมีความรักแล้วก็อยากเริ่มต้นนั่นเองนะคะ หากตอนนี้กำลังเปิดใจให้ใคร อยากที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่ว่ามีความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับใครนะคะ คนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือด้วยเขาคือใครนะคะ คนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเขา เขาคือใคร ขอไพ่บอกที คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับใคร ห้าเหรียญ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Justice คนราศีตุล หกดาบ คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนคนนี้เป็นคนจริง จริงมากๆ จริงจัง ตั้งใจ เด็ดขาด ชัดเจน กล้าตัดสินใจนะคะ มีความยุติธรรมนะคะ รู้สึกยังไงแสดงออกมาแบบนั้น แล้วเป็นคนที่ตื้อเก่งมากๆ เป็นสายตื้อ เป็นสายลุย เป็นสายแสดงออกนะคะ หากว่ากำลังเปิดใจให้ใครสักคน เขาคนนี้คือคนที่เข้ามาจีบคุณเลยนะคะ อาจจะเพราะว่าความแตกต่าง ความเป็นคนจริง จริงจัง หรือว่าอาจจะออกแนวดุของเขาเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนลังเลนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยน เป็นคนที่มีความสุขุม มีความใจดีนะคะ มีความละเอียดอ่อน แต่ดูเหมือนเขาจะดุกับคุณมากๆ หรือว่าดุในสายตาคุณ เลยทำให้คุณมีความลังเลนะคะ หรือว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างในบางสิ่งบางอย่างด้วยนั่นเอง บางคู่ก็อาจจะเป็นนิสัยที่มีความแตกต่างนะคะ คุณจะเป็นแนวอ่อนโยน ละมุน สุขุม ลุ่มลึก เขาจะเป็นคนที่เสียงดังฟังชัด ขวานผ่าซากนั่นเองนะคะ บางคำพูด การแสดงออก การกระทำของเขา คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่ จะใช่หรือเปล่า จะปรับเข้าหากันได้ไหมนั่นเอง บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ความแตกต่างทางด้านการเงินก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า ทำไมคุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเขานะคะ ทำไมจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเขา เพราะอะไร ขอไพ่บอกที คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือในเรื่องอะไรนะคะ หากเปิดใจให้กับใคร บุคลิกมีความแตกต่าง คุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ว่าก็มีบางอย่างที่คุณยัง เอ๊ะ ไปกันได้ไหม จะไปกันได้หรือเปล่าอยู่ เขาก็คือคนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือนั่นเองนะคะ คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือในเรื่องอะไร ความดุของเขา ชอบชี้นิ้วสั่งก็ได้นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีทันใด ไปซ้ายไปขวา หรือว่าตัดสินใจอะไรแทนคุณไปเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ อาจจะเข้าใจยาก เข้าถึงยากนะคะ มีเพื่อนน้อยด้วยในพลังงานของเขา ชอบควบคุม แต่ก็ชอบปกป้องเช่นกันนะคะ อารมณ์ร้อนด่วนตัดสินใจตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เสียงของเขา การกระทำของเขา อารมณ์ของเขา เป็นคนที่ควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างได้ดี แต่ก็เป็นคนที่โมโหไว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ยืดเยื้อยาวนาน ชอบให้จบแบบไวๆ แก้ปัญหาแบบไวๆ แล้วชอบคุมเกมด้วยนั่นเองในพลังงานของเขานะคะ แล้วหากไม่ได้อะไรดั่งใจบางทีก็อาจจะมีการขึ้นเสียง แล้วก็เดินหันหลังให้เช่นกันนะคะ ครอบครัวนะคะ อยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัว แต่ว่าความแตกต่างโดยเฉพาะนิสัย ความดุ ความเจ้าอารมณ์ อาจจะทำให้คุณมีความลังเลนั่นเอง แต่คนคนนี้สายตื้อตื้อมากๆนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้จากคุณแน่นอน เขาจะตื้อนะคะ เขาจะชัดเจนนะคะ เขาจะแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามีให้นะคะ อยากครอบครองคุณ อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ นี่ก็คือมุมที่ทำให้คุณหวั่นไหวให้กับเขา แต่มุมที่ทำให้คุณลังเลแล้วก็มีความกลัวก็คือเป็นคนดุ เป็นคนชอบควบคุม เป็นคนที่ อาจจะเสียงดังนะคะ แล้วก็บุคลิกของคุณเป็นคนที่พูดอะไรแบบอ่อนโยนแบบสุขุมแบบใจดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการสวนทางกันแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ เขาคือคนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวรับกับการตัดสินใจของตัวคุณเองด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงเขาก็จะตื้อ ถึงแม้ว่าคุณจะอยากได้เวลาในการดูในการเรียนรู้ในการทบทวนอีกสักหน่อย แต่เขาอยากจะครอบครองคุณ เขาจะเหมือนกับว่าเร่งรัดคุณในการตัดสินใจในการคบในการเป็นเจ้าของคุณนั่นเองนะคะ